สวัสดีครับผมครับ สวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ สวัสดียามค่ำคืนครับผม ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับผมครับ วันนั้นลงสูตรเด่นบน เข้า 12 งวดรวดนะฮะ วันนั้นลงผิดก็เลย ขอลงใหม่ครับวันนี้ครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องนะครับเนาะ ผมพยายามปรับปรุง <coughs> I love you ไปกันเลยครับผมครับ มีเพียงสมองและสองมือ อีกหนึ่งนั้นคือความมุ่งมั่นและตั้งใจ สูตรเราใช้หลักหน่วยบนหลักหน่วยล่างนะครับ บวกกันนะฮะ บวกกันแล้วก็ ลบ2บวก1บวก1นะครับ ไปกันเลยครับผมครับ7บวก4เท่ากับ11ครับผม7บวก4เท่ากับ11ลด2แต้มนะครับ อันนี้ไม่ต้องลด อันนี้ไม่ต้องลด เอา 7บวก4เท่ากับ11ลด2แต้มครับ เพิ่ม1แต้มครับ งวดต่อมาออก นะฮะ967ก็เข้าที่ เลข9นะครับ เข้าที่เลข9ครับผม ขอแต่งสวยนิดนึงครับ แต่งสวย สีไหนสีไหนสีไหนดี สีส้ม สีส้ม ครับ งวดต่อมานะครับ หลักหน่วยบนคือเลข7หลักหน่วยล่างคือเลข4นะครับ7บวก4เท่ากับ11อ้าว นะฮะ ลด2แต้มเท่ากับเลข9นะครับ เพิ่ม1แต้มเท่ากับเลข2นะครับงวดต่อมาออก258นะครับ258ก็เข้าที่ เลข2นะครับ สูตรนี้เข้า12งวดรวดนะครับ แต่ทำให้พี่น้องดู1 2 3 4 5 6 7นะ งวดต่อมา หลักหน่วยบนคือเลข8หลักหน่วยล่างคือเลข3นะครับ8บวก3เท่ากับ11เอาตามสูตร ลด2แต้ม เพิ่ม1แต้มนะครับเท่ากับงวดต่อมาออก2 8 6นะครับ2 8 6ก็เข้าที่เลข2นะครับ เวลาผมรวมเลข3ตัว ผมก็จะเอาสูตร ต่างๆเหล่านี้นะฮะ ไปเทียบชนไปรวมกันนะฮะ ผมทำ แบบนี้เนี่ย รวมสูตรเนี่ย เข้า3ตัว5งวดติดนะฮะ แล้ว2งวดที่ผ่านมาไม่เข้า3ตัวครับเพราะว่า เบิ้ลหน้านะครับจบข่าวนะครับเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังก็คือจบครับเพราะว่าผมไม่ได้จับเบิ้ลนะครับ เอาคือเป็นบ่งาม อยากเห็นมันงามที่จังไดเนาะจังสีงาม เอา6บวก3เท่ากับ9ลด2เท่ากับ7เพิ่ม1เท่ากับ0นะฮะ เลขงวดต่อมาออก391นะครับ391ก็เข้าที่เลข9นะครับ เข้าที่เลข9อันนี้เขียนง่ายกว่า งวดต่อมานะครับ หน่วยบนคือเลข1หน่วยล่างคือเลข2นะครับ1บวก2เท่ากับ3นะฮะ ลด2เท่ากับ1เพิ่ม1เท่ากับ4นะฮะ งวดต่อมาออก811นะฮะ งวดต่อมาออก811ก็เข้าที่เลข1นะฮะ โอ้ยพูดไทยไม่แข็งแรง811ครับผม เขาจะเลข1นะฮะ ไปกัน เร็วๆกว่านี้ งวดต่อมานะครับงวดต่อมา เอาหลักหน่วยบนก็คือเลข1หลักหน่วยล่างก็คือเลข8นะครับ1บวก8เท่ากับ9นะครับ9ลด2เท่ากับ7นะฮะ เพิ่ม1เท่ากับ0งวดที่ผ่านมานะฮะ งวดที่ผ่านมา ผมฉีดให้พี่น้องเลยว่า7กับ9นี่จะมาไหมนะฮะ7กับ9นี่ตัวไหนจะมานะฮะ ปรากฏว่างวดต่อมาออก9 9 7ก็เข้าที่ เลข7กับเลข9นะครับ <coughs> I love you I love you มีเพียงสมองและสองมืออีกหนึ่งนั้นคือความมุ่งมั่นและตั้งใจ ผมกับพินิจลายสือตอนนี้กำลัง ประสานงานกับ เรือนจำจังหวัดขอนแก่นนะครับพินิจจะไปเล่นดนตรีในเรือนจำให้ เพื่อนร่วมโลก ในเรือนจำจังหวัดขอนแก่นฟังนะฮะซึ่งโครงการนี้พินิจลายสือก็ เคยทำมาแล้วหลายครั้งนะครับ แต่เดือนนี้เป็นเดือน กันยายนเดือนที่ผมเกิดผมก็เลยชวนพี่นิดลายสือบอก ไอ้เข้าไปเล่นดนตรีเข้าไปร้องเพลงให้ ไอ้ไปเล่นดนตรีให้คนอยู่ข้างในฟังบ่ไปกับไปตัวก็เลยกำลัง ประสานงานอยู่ครับผมอ้าวพูดเรื่องของเรา ไปเรื่องนู้นได้ไง <laughs> หน่วยบนคือเลข7นะจ๊ะนะจ๊ะหน่วยล่างคือเลข8นะจ๊ะนะจ๊ะงวดที่ผ่านมานะจ๊ะ8บวก7บวก8เท่ากับ15นะครับ5พี่น้องครับ ผมไม่ลีลานะครับผมขีดเส้นใต้เลย สูตรนี้เนี่ย เด่นมาก5ลบ2ลบ2ก็เท่ากับ3เพิ่ม1เท่ากับ6สูตรนี้ชนนะครับชนหลายสูตรแต่ผมมีสมุดหลายเล่มแต่ทีนี้ผมจะรวมมาไว้เล่มเดียวละ3ตัวนี้ชนสูตรเด่นบนทั้งนั้นเลยนะฮะ ตอนนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ย ตอนนี้นะฮะ ตัวนี้เนี่ยเลข5เนี่ย เด่นอันดับ1นะครับตอนนี้เนี่ย มาคอยลุ้นกันครับว่า เพิ่นจะมาไหม นะฮะ5กับ6นี่ชนสูตรเด่นบนทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย รอผลนะครับ รอลุ้นนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายนะครับ พี่น้องก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับเนาะ ผมกะว่าจะลง 3 คลิปรวดเลยคืนนี้นะครับ เด่นบน สูตรที่ 1 สูตรที่ 2 สูตรที่ 3 นะครับ เป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขนะครับ ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับ ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องนะครับเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ครับ